Tell me what you're looking for. Tell me what you're looking for. Take your time. Tell me what you're looking for. Tell me what you're looking for.
จุดเริ่มต้นของทริปนี้เนี่ยคือเป็นช่วงสงกรานต์ซึ่งพวกเราเนี่ยว่างและไม่รู้จะไปเที่ยวไหนกัน ที่จะไม่เจอคนเยอะๆรถติดๆก็เลยเป็นที่มาของการมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเมื่อนึกถึงน้ำตกที่จังหวัดกาญจนบุรีก็จะนึกถึงเอราวัณและไทรโยค หรือคิดง่ายๆว่าถ้าเพื่อนๆเคยไปที่สังขละบุรีเนี่ยน้ำตกเกริงกระเวียเนี่ยจะอยู่ข้างทางเวลาที่เราขับผ่านครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่ทางผ่าน ไม่ได้แวะ ก็อย่างที่บอกครับ พวกเรามาในช่วงสงกรานต์ จุดชมน้ำตกในจุดนี้เนี่ยก็จะแล้งเลยแทบจะไม่มีน้ำเลยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้บอกกับเราว่าถ้าอยากมาชมน้ำตกเกริงกระเวียสวยๆเนี่ยให้มาช่วงปลายฝนต้นหนาวนะ ตอนนั้นเนี่ยน้ำจะเยอะแล้วใส จุดนี้ไม่ใช่จุดกลางเต็นท์นะ พอดีเรามาแวะกินข้าว ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆชมกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะ ขอตัวไปเซตแคมป์ก่อนนะครับ สำหรับเต็นท์ที่ใช้ในทริปนี้พวกเราใช้ Naturehike Village 13 พวกเราได้ทำการรีวิวเต็นท์ตัวนี้ไว้แล้วนะ จากประสบการณ์หลังใช้มา 6 เดือน กดที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ
เห็นหน้าหนูบ้าง
เหนื่อยเนี่ย
คนนี้เหนื่อยมาก
เหนื่อย
คนนี้ตัวเปียกตัวปอนหมดเลยค่ะ เหนื่อยจนพูดไม่ออก
อากาศกลางวันค่อนข้างร้อน ร้อนมีลม แต่ก็เป็นลมร้อนใช้พัดลมเนาะไอ้ลมที่เป่าเข้ามาหาตัวเนี่ย
ก็ยังร้อน
เหมือนอยู่หน้าเตาอะ
คือมันอบอ้าว
ใช่ใช่แต่กลางคืนน่าจะสบาย แต่ก็ยังดีว่าลานที่นี่เนี่ย มันร่ม มันอยู่ใต้ร่มไม้ มันจะมีมุมมุมหนึ่งที่แบบว่า ไม่ใช่มุมหนึ่งอะหลายมุมเลยที่แบบว่าร่มทั้งวัน
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำดีกว่าร้อนไป
นี่ขนาดอากาศร้อนๆนะ
น้ำเย็นสดชื่นมากๆเลยครับ เดี๋ยวตรงนี้สบายอ่ะเป็นอ่างเลย แล้วแบบตัวลอยเลยนะเนี่ย
หลับแล้ว
เย็นมากเย็นมาก สบายสดชื่นเลยเหนื่อยๆมา เรียบร้อย ตอนนี้ก็5 โมงเย็นบรรยากาศเริ่มเย็นลง พวกเราก็เลยเริ่มเซตไฟ เพื่อที่จะทานมื้อเย็นกันครับ
นี่ อันนี้เรา ไม่ได้ทำนะคะ <laughs> แต่ว่าพี่เต็นท์ข้างๆแบ่งเรามาค่ะ เป็นแกงส้มไหลบัวปลาคัง น่ากินมาก
โอ้
ใช่ แต่ว่าเราไม่มีอะไรแบ่งพี่เขาเลย เพราะว่า
เรากลัว
ครอบครัวเราคือคนนี้ค่ะ
กลัวกลัวกลัวพ่อครัวมือไม่ถึง
พ่อครัวกลัวทำไม่อร่อยแต่จริงๆ
กลัวเขาขำ
แต่จริงๆอ่ะทำอร่อยนะ หนูกินกี่ทีก็อร่อย แกงฉุก
เหรอ
<laughs> เอาล่ะ วันนี้พ่อครัวจะทำเมนูอะไรให้หนูกินคะ
วันนี้จะทำเมนูนี่ครับ เครื่องเคียงมีอะไรบ้างให้ทาย
มีพริก
พริก
หูพริกอันเบลเลอร์เทอร์เลยอะ กระเทียม
กระเทียม อันนี้ใบ
ใบกะเพรา
มีแค่นี้ทำอะไรได้บ้าง
ผัดกะเพรา
<laughs> ทำได้แค่นี้แล้วก็ใบพวกนี้มาล้าง
ถ้าพี่อู๋มีมีดแล้วก็จะหั่นใช่ไหมคะ พี่อู๋มีที่ทุบไหม
มีกรรไกร
อ๋อ ความไม่มีมีดก็เลยต้องใช้กรรไกรตัด
ปลาบีบี้ก็ต้
ก็ต้องหาอะไรมาหั่นอีก
องสับอยู่ดีต้องหาเขียงอยู่ดี
อย่างนี้แหละ
กรรไกรง่ายกว่า
ยุงกัดมือ ที่นี่ยุงดุนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาก็ เตรียมอุปกรณ์ป้องกันยุงดีๆ
ดูดิ
เนี่ย ใช่
ดูตัวดิ เดี๋ยวไปแค่ข้างเครื่องอันนี้ ไปนะ
<laughs> หนูคิดว่าข้าวต้มของพี่อูได้แล้วค่ะ
<laughs> ต้องลองแกะดู
ระวังนะ
เอาสุกๆใช่ไหม
ใช่ ถึงคิวของกะเพรากันบ้าง เรามีเนื้อนะ
นี่เนื้อบด
ใช่
เนื้อบดเนื้อบด
ว้าว ว้าว สีเขียวมาแล้ว
เรียบร้อย
ว้าว นี่ของหนูใช่ไหม
ใช่
โอ้ ว้าว พอแล้ว เยอะแล้ว
น้ำไหม
เอาน้ำ เดี๋ยวค่อยเททีหลังก็ได้น้ำ
เอาแห้งๆไม่อยากเดี๋ยวค่อยเททีหลัง นี่
อือหือ
ราดข้าวเลยเนาะง่ายๆ
ตุยเย่เลยอะ มันน่ากินมากเลย หลังจากที่รอพี่อู๋ทำกับข้าวมาจนท้องร้อง คุ้มค่าแก่การรอคอย และแล้ว มื้อนี้ของเราก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะ
น่ากินไหม <laughs>
น่ากิน
เดี๋ยวชิมหน่อย
อือหือ เป็นไงครับ
หอมเนื้อมากๆหอมเนื้อมากๆ <laughs> และตอนที่พวกเรากินข้าวแล้วนั่งเล่นกันอยู่หน้าเต็นท์ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วนะ อากาศเริ่มเย็นสบายเหลือ20กว่าองศาเองครับ บรรยากาศยามเช้า ของหน้าร้อนที่นี่หมอกลงนะ มีหมอก เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้าง ในนี้ไม่มีอะไรขายเลยนะครับ ต้องเตรียมกันมาเอง อ๋อในนี้ก็จะมี เส้นทางศึกษาธรรมชาติเนาะเนี่ยเดินเดินเข้าไปหน่อย คือเรามาในช่วงที่เป็นหน้าร้อนเนี่ย น้ำก็ จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีน้ำให้เด็กๆเล่นได้แบบ กางเต็นท์เสร็จอย่างเมื่อวานเนี่ยที่ผมเล่นน้ำก็คือกางเต็นท์เสร็จร้อนปุ๊บผมก็เล่นน้ำเลย ได้ยินไหมครับ ลืมบอกไปว่า หน่วยพิทักษ์ตรงนี้ มันจะเป็นเส้นเดียวกับที่ไปสังขละบุรี ซึ่ง ลานกลางเต็นท์เนี่ยจะไม่ได้อยู่ห่างจากถนนหลัก กลางคืนบางช่วงจะมีเสียงรถดังบ้างมอเตอร์ไซค์บ้าง10 ล้อบ้างอย่างเมื่อกี้ครับ ลั่นเลย แต่ว่าก็นานๆมาเป็นช่วงๆนะครับไม่ได้ดังตลอด นี่นะฮะ สายน้ำที่ วิ่งผ่านลานเต็นท์เรา ถ้าเลยจากจุดนี้ไปเนี่ยมันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ซึ่ง เขาเรียกว่าเส้นทางบึงเกริงกระเวียนะครับจะมีระยะ2 กิโลเมตรนะครับ ไปถึงตรงนั้น ไปกลับก็น่าจะ4 โล <laughs> เอาว่า ให้ดูป้ายไปก่อนไม่เข้าไป บรรยากาศหลักๆนะครับที่นี่ ร่มรื่น ต้นไม้ เขียวปกคลุมเพียบเลยเนี่ย เห็นไหมฮะ ปกคลุมรอบลานเลย แล้วก็ ลานที่นี่เนี่ย มันเป็นลานที่วิวสวยมากเลยนะดูสิ เห็นไหม เวลาผมมองเข้าไปเนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงป่าแบบ ดึกดำบรรพ์ดึกดำบรรพ์หน่อยอะ ดูสิ อันนี้คือเต็นท์ของเรานะกลางตรงนี้ เวลาจะมาเล่นน้ำเนี่ยแค่เดินผ่านตรงนี้ปึ๊บ นะ ก็จะเห็นน้ำตกสวยๆอยู่ข้างหน้าเลยใกล้ๆเลยนะเป็นน้ำตกธรรมชาติด้วย แล้วก็อันนี้เป็นลานที่สอง แต่เขาว่าเวลาเราข้ามมาเนี่ยเขาว่าตรงเนี้ยเป็นเหมือนเกาะเขาว่างั้นนะ เพราะว่า ข้างหลังต้นไม้แนวนู้นน่ะปึ๊บแนวนู้นน่ะข้างหลังเนี่ย เป็นร่องน้ำหมดเลย เนี่ยมันจะวิ่งไปบรรจบกับที่ผมพาไปดูเส้นทางศึกษาธรรมชาติตรงนู้น เนี่ยมันก็จะเป็นร่องน้ำแบบนี้แหละ รอบลานนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ ชอบความเงียบหน่อย ก็ เชิญลานนี้เพราะว่าลานนี้ สวยจริง แต่ว่า อย่างที่บอกคือจะต้องเดินไปห้องน้ำตรงนู้น ห้องน้ำที่ ลานที่หนึ่งจะใกล้ ผมเรียกว่าลานอันนี้ลานที่สองแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเรียก <laughs> ลานสองหรือว่าเรียกว่าอะไร เดี๋ยวคราวนี้มาดู ห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำที่อยู่ตรงนี้มีทั้งห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงแยกกันนะ นี่ ที่เขียนว่าห้องอาบน้ำเนี่ยเพราะว่าที่นี่เนี่ย ถ้าใครไม่ค้างแรมก็สามารถ มาเล่นน้ำได้ แล้วก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำที่นี่ได้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำชาย ตรงนี้เป็นที่ล้างหน้าแล้วก็ล้างจาน เปลี่ยนรองเท้าด้วย ห้องน้ำชายก็ โถฉี่จะอยู่ ด้านหลังนะครับ ดีมากเลยไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นฉี่เลย <laughs> ไม่เหม็นเลยครับแล้วก็ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ อันนี้เมื่อกี้ผมอาบน้ำตรงนี้ ห้องอาบน้ำเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นขันตัก แล้วก็มีราวแขวนผ้าให้ แล้วก็ห้องส้วม นี่ครับ นี่ครับห้องส้วมเป็นลักษณะนี้นะ สะอาดดีครับ